ต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับผังนะครับ ผังที่ ย่อ concept ให้เข้าใจได้ง่าย ซึ่งมันเป็น concept ที่เป็นภาพ รวมที่มันกว้างใหญ่ มันยากที่คนไทยจะจินตนาการเห็นภาพได้ ผมก็เลยย่อให้เข้าใจเป็นขั้นเป็นตอน เป็น step ท่านจะได้เห็นภาพ ซึ่งท่านดูยังไงท่านก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ท่านไม่คุ้นเคย จินตนาการไม่ได้ แต่ ขอให้ดูไว้ก่อน ขอให้ดูไว้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมทำไปตามหลักวิชาที่ถูกต้อง ซึ่งมันมี step ขั้นตอนเป็นแบบนี้ ขอให้ท่านรับรู้รับทราบไว้ว่ามันเป็นแบบนี้นะนะฮะ ท่านยังไม่เข้าใจหรอก แต่ก็ให้รับรู้ว่าเป็นแบบนี้นะ มันมี step ขั้นตอนแบบนี้ จึงจะถูกต้องนะฮะจึงถูกต้องนะฮะ เอาละก็ขอเชิญดูรับรู้รับทราบไว้ก่อน นะครับ ไม่เข้าใจไม่เป็นไร อ่าขอให้ผ่านตาก่อน เสร็จแล้วดูคลิปผมไปเรื่อยเดี๋ยวก็จะเข้าใจเอง เพราะจะมีผังที่อธิบายไปเรื่อยเลย ในสุดท่านจะเป็น เป็นมือโปรผู้เชี่ยวชาญชำนาญในการที่จะ บริหารประเทศเองดูแลประเทศเอง ท่านจะมั่นอกมั่นใจเลยเป็นคนไทยตัวจริงแล้ว ดีใจก็ชัยโยดีใจเกิดเป็นคนไทยตัวจริงแล้ว ที่แล้วมาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่มีชีวิตอยู่ในประเทศไทยหรือบนโลกใบนี้ เรายังไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริงเลย อยู่ในประเทศไทยเนี่ยแล้วเป็นคนไทยตัวปลอมกันอยู่ แล้วประเทศก็เป็นประเทศไทยตัวปลอมไม่ได้ประเทศไทยตัวจริง ดังนั้นยังไงเราก็เป็นคนไทยตัวปลอมเพราะประเทศมันก็ไม่ได้เป็นประเทศไทยตัวจริงอ่ะ มันยังไม่ได้เกิดเป็นประเทศตัวจริงเลยนะครับ มันยังเป็นประเทศตัวปลอมกันอยู่ทุกวันนี้ ยังเป็นลูกผีลูกคนอยู่ ยังไม่รู้เป็นประเทศอะไรอยู่นะครับ แต่ละอุปโลกให้ ต่อโลกให้รู้ว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะ รีบจัดตั้งรีบบอกเขาแต่ทั้งที่เราไม่ได้เป็นหรอกจริงๆไม่ได้เป็น ทุกคนก็รู้ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ท่านก็รู้พูดง่าย ผมไม่ต้องมายืนยันอะไรท่านก็รู้อยู่แล้วว่า ประเทศไทยมันเป็นอะไร มันเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จุดที่ท่านงงทุกวันเนี่ย นะประเทศไทย จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องที่ท่านจำเป็นต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้ เพราะเป็นประเทศของท่าน ก็เหมือนกับมีบ้านหลังบ้านของท่าน ท่านเป็นต้องสำรวจสำรวจบ้านต้องรู้มันเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง มันมีมันจะได้รู้ไง ท่านไม่รู้จากบ้านตัวเองก็เท่ากับท่านเป็นคนตาบอดเรามาอยู่ในบ้านน่ะ แน่นอนท่านไม่อยากเป็นคนตาบอดใช่ไหม แต่ตอนนี้เป็นคนตาบอดอยู่ <laughs> จึงไม่รู้ว่าบ้านตัวเองเป็นยังไงอ่ะผมมาเปิดเผยให้รู้จักบ้านจริงๆเวลาเปิดตาครั้งแรกท่านอาจจะไม่คุ้นเคยก็ขอให้รับรู้ก่อนเอาบ้านตัวเองเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้ เอาละขอเชิญดู ผังย่อ concept เพื่อให้เข้าใจได้ง่าย นะฮะก็ดูไปก่อนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรขอให้รับทราบไว้เท่านั้นเองเอาละขอเชิญครับ วันนี้จะมาอธิบายการออกจากวงจรอุบาทนะครับ ซึ่งต้องเคารพหลักวิชาเราจึงจะสามารถออกจาก วงจรอุบาทที่ประเทศไทยติดมา แปดสิบแปด ปีออกไม่ได้ไม่มีหน่วยงานองค์กรไหนสามารถพาประเทศไทยออกไปได้เลยนะครับทุกวันนี้ยังติดอยู่เลยครับ นะฮะเรายังอยู่ในระบอบเผด็จการอยู่โดยรัฐบาลตู่ ขับเคลื่อนอยู่นะฮะ ดังนั้นจะต้องใช้ specialist บุคคลพิเศษที่มีความรู้นะฮะหลักวิชา ซึ่ง ต้องใช้นักปฏิวัตินั่นเองนะครับเพราะว่าเราไปใช้นักปลุกระดมระดับม็อบแก้ไม่ได้ นะฮะหรือมาระดับสูงขึ้นอีกมาเป็น พรรคการเมืองก็ไม่ได้ สูงไปอีกเป็นรัฐบาลก็ไม่ได้เพราะว่าปัญหามันใหญ่เกินกว่ารัฐบาลจะแก้ ต้องใช้นักปฏิวัติเท่านั้น ซึ่งสามารถแก้ปัญหาใหญ่กว่ารัฐบาลใหญ่กว่านักการเมืองอีกนะฮะ ปกตินักการเมืองนี่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับนะฮะ แล้วอะไรใหญ่กว่านักการเมือง เป็นนักปฏิวัตินะ ซึ่งนักปฏิวัติมีครบเครื่อง อ่า อันนี้ ก็จะอธิบายให้เห็นนะ ทีนี้หลักที่มันอธิบายเนี่ยมันเป็นหลักที่คนไทยไม่รู้จัก เวลาอธิบายท่านจะมึนต้องใช้คำว่าท่านจะมึน นะ ถึงจะมึนอย่างไรท่านก็รับทราบไปก่อนว่ามันมีหลักอย่างนี้อยู่นะนะมันมีหลักอย่างนี้อย่างนี้อยู่แล้วผมก็ ดำเนินตามหลักนี้แหละครับ นะฮะ ขอให้ท่านได้รับทราบรับรู้ว่ามันมีหลักแบบนี้ไว้ก่อนนะฮะ นะแล้วดูไปเรื่อยเดี๋ยวท่านจะเข้าใจเองจะแล้วแล้วก็จะร้องอ๋อเองแต่ตอนแรกแน่นอนต้องมึนก่อน นะฮะเอาละเรามาดูกันนะว่านักปฏิวัติที่จะพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาท แปดสิบแปด ปีที่ใคร พาออกไม่ได้เนี่ยแล้วไปเกิดเป็นชาติใหม่เป็นชาติมหาอำนาจของโลกเลยในยุค เอ ไอ เนี่ยจะทำอย่างไร จะทำได้ก็ต่อเมื่อต้องเคารพนะเคารพหลักวิชาก่อนนะฮะหลักวิชาก็มีบอกฮะหนึ่งคุณต้องมีทฤษฎีก่อน นะมีทฤษฎีก่อน ที่นี่มีสี่ทฤษฎี สอง วิธีคิดนะคุณต้องมีจุดยืนและมีแนวทางเป็นมรรคในการที่จะพาออกจากวงจรอุบาท นะครับ สาม งานที่คิดเนี่ยมันต้องมันจะสะท้อนออกมาเองสะท้อนเนื้อแท้ว่าเป็นงานเนี่ยเป็นงานที่ ถูกต้องไหมเป็นจริงไหมเอาไปใช้ได้ไหมเนี่ย ก็ต้องเคารพหลักวิชามันจึงจะเป็นเรียลิตี้ไงฮะเป็นของจริงแต่ถ้าไม่เคารพหลักวิชานะมันแค่เป็นปรากฏการณ์เป็นของปลายเหตุที่ประเทศไทยเป็นอยู่และเล่นอยู่ ขยายความกันก็ที่ปลายเหตุทั้งนั้นแหละก็คือเป็นภูเขาน้ำแข็งอะอยู่ตรงปลายเหตุแต่ใต้ ใต้ภูเขาน้ำแข็งไม่ได้แก้ปัญหาเลยนั่นคือประเทศไทยเป็นอยู่ทุกวันนี้ที่เรา เต้นกันอยู่ทำกันอยู่เห็นกันอยู่แต่เราไม่เคารพหลักวิชาไงถ้าเคารพหลักวิชาก็จะรู้อ๋อที่แท้ มันมีภูเขาใต้น้ำแข็งใหญ่กว่าไอ้ บนบนทะเลอีกที่เห็น นั่นของจริงอยู่ข้างล่างไม่ได้แก้กันเลยประเทศไทยนั่นแหละประเทศไทยจึง เป็นก้อนน้ำแข็งลอยไป อย่างไร้ทิศไร้ทางนะครับ นี่คือคือการสะท้อนนะมันต้องสะท้อนออกมาให้ได้นะสะท้อนว่าประเทศไทยที่แท้จริงเป็นภูเขา น้ำแข็งแล้วไอ้ของ ของปลอมอยู่ใต้น้ำแข็งเต็มไปหมดของจริงเป็นของแค่ปลายเหตุแล้วเราก็แก้ที่ปลายเหตุแก้ยังไงก็ไม่จบเพราะมันเป็นแค่ปลายเหตุข้างล่างมันยังเหมือนเหมือนเดิมก็คือเป็นประเทศปลอมอ่ะไม่ใช่ประเทศจริงนี่แหละมันต้องมีข้อที่สามมันจะสะท้อนเนื้อแท้คุณเป็นประเทศเป็นประเทศประเภทไหนนะฮะเอาละ อันที่สามของจริง จะเป็นของจริงก็ต่อเมื่อคุณเป็นเรียลิตี้เท่านั้นคุณจะเอาความจริงมาพูดมันก็แค่เป็นความจริงเอา fact เป็นข้อเท็จและข้อจริงอ่ะมันเป็นเรื่องเท็จและจริงนะไอ้ข้อเท็จจริงเนี่ย <laughs> แล้วความจริงมันเป็นความจริงแท้กับความจริงเทียมนะแต่ถ้าสัจธรรมมันมันมีอันเดียวนะ มันคือสัจธรรมนะครับแปรไม่แปรเปลี่ยนจริงแท้แน่นอน แต่ถ้าว่าหลักความจริงของคุณอ่ะขอให้มันมีสัจธรรมเจือปนสักครึ่งหนึ่ง มันก็เป็นของจริงของแท้ได้นะครับมันคือมันจะพัฒนาปรับเองครับในสุดไปเป็น ในสุดกระบวนการสุดท้ายมันเป็นการเป็นของแท้นะ แต่ตอนนี้เราทำเป็นข้อเท็จจริงอยู่ยังเป็นข้อเท็จบ้างข้อจริงบ้าง ทำไปทำมาแต่คุณทำคุณยึดหลักสัจธรรมมันก็จะพาคุณไปไหนไปเป็นของจริงแท้อันนี้ฮะ เนี่ยของจริงแท้ที่ผมทำอยู่เนี่ยคือของจริงแท้นะครับที่การเมืองทั้งหลายทำกันอยู่ของปลอมทั้งนั้นเลยนะฮะของอันนี้เนี่ยของปลายเหตุไม่เพราะไม่เคารพหลักวิชาไงคุณก็ไปอยู่ปลายเหตุก็ยังเป็นภูเขาน้ำแข็งอยู่งั้นอ่ะ <laughs> แก้ปัญหาไม่จบคุณต้องเป็นของจริงต้องเป็นเรียลิตี้เท่านั้นเข้าใจคำว่าเท่านั้นไหมหรือ only ก็ได้ นะฮะ เอาละ ทีนี้ นำทางความคิดด้วยนอกจากมีไอ้สี่ข้อนี้แล้วข้อที่หนึ่งคืออะไร ข้อที่หนึ่งคุณมีทฤษฎีก่อนที่นี่มีสี่ทฤษฎีให้ใช้สองคุณต้องมีวิธีคิดเป็นแนวทางเป็นมรรคเส้นทางที่จะพาไป พาไปมันมีสี่คู่ไงคู่หนึ่งคู่สองคู่สามเออสามคู่เนี่ย คุณก็ทำมีอะไรบ้างเนี่ย มีแพลตฟอร์มมีนโยบายมีมาตรการมีวิธีการมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีอยู่ในเนี้ย อยู่ในวิธีคิดเนี่ยมันเป็นมรรคเป็นแนวทางของมัน แล้วมันจะสะท้อนเนื้อแท้ออกมาว่าคุณเป็นของแท้หรือของจริงหรือของปลอมคุณเป็นเป็นภูเขาปลายเหตุหรือภูเขาใต้น้ำแข็งเออคุณจะไปแก้ตรงไหนคุณ ก็แก้ถูกถูกแล้ว คุณใช้หลักสัจธรรมแก้เท่านั้นนี่มันจริงๆจะเป็นของแท้เมื่อเป็นของแท้แล้วคราวนี้ก็ มานำเอาของแท้มานำความคิด ซึ่งมัน นำคิดสี่อย่างคือนำความคิดเป็นมรรคหนึ่งนะครับ นำความคิดทางการเมืองนำความคิดทางการจัดตั้งนำความคิดทางจิตวิญญาณ ไอ้ที่นี่มีครบหมดนะครับ มันจึงจะได้อัตลักษณ์ประเทศออกมานะแล้วนี่ก็คือชาติมหาอำนาจกัลยาณมิตรโลกที่ประเทศไทยจะก้าวไปเป็น อันนี้ให้รับรู้ไว้ก่อน นะเราจะออกจากจรบาทมันต้องมีทฤษฎีทฤษฎีแรกเป็นเป็นทฤษฎีทางปรัชญาก็คือคุณเป็นเจ้าของคฤหาสน์ เจ้าของคฤหาสน์นี้พอถ้าดูจากแผนที่ทางดาวเทียมรูปทรงก็เป็น ขวานทองก็คือประเทศไทยนั่นเองพูดง่ายท่านเป็นเจ้าของประเทศก็คือเจ้าของคฤหาสน์นั่นเอง นะมันไม่ต่างกันเลยนะฮะและคนใช้ที่คุณรับเข้ามาทุกๆสี่ปีทำสัญญาทุกสี่ปีเพราะคฤหาสน์คุณหลังใหญ่จะต้องทำสัญญากันทุกๆสี่ปี ไอ้ทุกๆสี่ปีนั่นคือคณะรัฐบาลนั่นเองที่แท้คือคนใช้เนี่ยที่รัฐบาลตู่เป็นอย่างนี้ก็คือคนใช้นั่นเองคนรับใช้ ไม่ได้เป็นเจ้าของคฤหาสน์ไม่ได้ใหญ่โตไม่มีอำนาจไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลยเป็นแค่คนรับใช้เพราะมันกินเงินเดือนนะเพราะนั้นรัฐบาลเนี่ยทุก ทุกคนทุกคณะ เป็นคนรับใช้ฮะส่วนประชาชนเป็นเจ้าของคฤหาสน์เป็นเจ้าของบ้าน แต่ทุกวันนี้ประชาชนกลายเป็นคนอะไรมาอาศัยบ้านเขาอยู่ส่วนไอ้คนเจ้าของบ้านไอ้คนใช้กลายเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยมันตลกมันกลับกันอยู่อย่างเงี้ย นี่แหละครับ เพราะคุณไม่มีปรัชญาที่ถูกคุณแยกถูกแยกผิดไม่เป็นไม่รู้ใครเป็นเจ้าของบ้านใครเป็น คนใช้ <laughs> กลายเป็นคนใช้เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยประเทศไทยมันเป็นอยู่ขนาดนี้มันกลับทิศผิดทางมันเป็นประเทศ ตอแหลไงไม่ใช่ตอแหลแต่ทั้งที่เจ้าของบ้าน แต่ทั้งที่ไอ้คนใช้มันเป็นคนใช้ เออมันกลับกันหมดอ่ะ อ่ะมาดูทฤษฎีรัฐศาสตร์ทางรัฐศาสตร์คือประชาชนปกครองตนเองนั่นเองประชาชนเป็นผู้ปกครองตนเอง ไม่ใช่เป็นผู้ถูกปกครองนะฮะทางรัฐศาสตร์ประชาชนจะเป็นผู้ปกครองตนเอง นะแล้วสั่งไปทางรัฐศาสตร์ทำการปกครองเลยนะฮะเป็นแบบนี้ใช้รัฐศาสตร์มาเป็นเครื่องมือปกครองประชาชนมาปกครองประชาชนอยู่เหนือรัฐศาสตร์อีกที แต่นี่มาด้านเศรษฐศาสตร์บ้างเศรษฐศาสตร์เราจะทำระบบการค้าเป็นการค้าทุนสมมาตรเราจะออกจากระบบทุนนิยมที่เป็นที่โลกมันครอบอยู่ เราจะออกจากระบบการค้าของโลกไปสู่ระบบการค้าใหม่เพราะไอ้ทุนนิยมมันไอ้ทุนนิยมมัน มัน มันร่วงทุกๆระยะสิบกว่าปีอ่ะเป็นวัฏจักรของมัน ต่อมาทฤษฎีทางวัฒนธรรมที่นี่ก็ใช้จิตวิญญาณของพุทธคอสมิกเป็นพุทธนิกายใหม่นะเป็นนิกายเพื่อการปกครองตนเอง เป็นพุทธนิใหม่ที่ท่านต้องเรียนรู้คนพุทธต้องเรียนรู้ใหม่ สี่ทฤษฎีนี้แหละครับใช้ทฤษฎีนี้มาสร้างเป็นอะไร มาเป็นจุดยืนแล้วก็เป็นแนวทางที่จะไปปฏิบัติจุดยืนนะมันเพื่อเพื่อส่วนรวมอ่ะไม่ใช่เพื่อพรรคการเมืองนะเพื่อส่วนรวม มีแนวทางแนวทางนี้ก็จะ ยกระดับประเทศนะฮะเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองนะครับ ทีนี้จะไปได้ไงก็ต้องมี คู่หนึ่งคู่สองคู่สาม มีนโยบายหลักกับแพลตฟอร์มที่นี่มีสี่แพลตฟอร์ม อ่า สี่แพลตฟอร์มเดี๋ยวก็ไปดูได้ดูได้เห็นนะครับแล้วก็มีนโยบาย policy ที่ใช้สูตรอะไรก็ว่าไปนะครับอันเนี้ยนะครับ แล้วก็มีมาตรการนะครับเดินตามแผนแผนก็จะมี เหล่านี้ก็จะมีตามมาเดี๋ยวไปดูอีกที สะท้อนเนื้อแท้ก็อย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วมันสะท้อนเนื้อแท้จริงๆว่าที่นี่เป็นของแท้อะละอันนี้ของเข้าใจแล้ว ต่อไปจะดูผังต่อไป เมื่อสักครู่ให้ดูผัง โดยรวมแล้ว คราวนี้มาดูผังที่เป็นสูตร ที่จะต้องปฏิบัตินะครับ แล้วเข้าสูตรเลยสูตรแล้วก็มีสองสูตรสูตรออกจากวงจรอุบาทกับสูตรไปเกิดเป็นชาติมหาอำนาจ สูตรที่หนึ่งอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่เป็นสูตรออกจากวงจรอุบาทนั่นเองนะครับ แล้วก็สูตรที่สองคือสูตรอภิทศปฏิวัติสิบบวกสิบเป็นสูตรไปสร้างชาติมหาอำนาจนั่นเองเป็นมหาอำนาจด้านกัลยาณมิตรของโลกนะครับ ไอ้สูตรสองสูตรเนี่ยคือการทำการเมืองระดับโลกไม่ใช่เล่นการเมืองประเทศไทยนะประเทศไทยนี่เล่นการเมืองกันอยู่ เล่นกันแบบกระจอกอะเล่นอยู่ในวงเล็กๆแคบๆอยู่ในประเทศตัวเองอะแต่นี่คืองานทำการเมืองระดับโลกนะครับที่ผมทำอยู่เนี้ยคือการเมืองระดับโลกไม่ไม่ใช่เล่นการเมืองประเทศไทยนะคนละ คนละเลเวลกันนะครับ ทีนี้มาดูว่าไอ้ปฏิวัติอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่มีอะไร สี่แรกก็จะมีเนี้ย สี่จุดหนึ่ง นี่แหละครับ อันนี้ สี่จุดสอง ก็คือนโยบายหลักแห่งชาติมีสี่อันนะครับอันนี้สีแรกคืออะไร สี่จุดหนึ่ง ก็คือติดธงก่อนธงธรรมาธิปไตยติดทั้งบ้านทั้งเมืองเลยติดทั้งประเทศเลยติดเพื่อให้รู้ว่า ปฏิวัติประเทศไทยเรียบร้อยแล้วใครติดธงหรือหน่วยงานองค์กรใดติดธงก็แสดงว่าหน่วยงานองค์กรนั้นหรือบุคคลนั้นปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับจึงมาติดธงไง แจ้งให้ทราบว่า ต่อไปเหลือแต่ลำดับขั้นตอนที่จะที่จะปฏิบัติไปสู่การเปลี่ยนถ่ายประเทศนั่นเองแต่ว่าใจไปเรียบร้อยแล้วปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาที่สองส่งใบแสดงเจตจำนงนะโดยบัตรประชาชนวางทาบแสดงว่าเป็นเจ้าของจริงเสียงจริงไปที่วัดพระนับ นะ แต่ถ้าเผื่อว่ารัฐบาลอาจจะยุบสภาก่อนเล่นเกมชิงก่อน นะท่านก็ไปทำโหวตโนนะไปโหวตนะไม่ใช่ไม่ไปนะต้องไปไปโหวต เพื่อโหวตโนไงไม่เลือกพรรคแดงสิ้นเมื่อไม่เลือกใคร ไม่เลือกใครไม่เลือกใครเลยไม่มีพรรคไหนได้พรรคคะแนนเสียงเลยเขาจะขาสั่นกันหมด คราวนี้กลัวประชาชนละเพราะเสียงอยู่ที่ประชาชนแล้วแต่ถ้าท่านไปเลือกเขานะ หายไปเลยท่านเขาจะไม่ขาแข็งอ่ะท่านจะขาท่านจะขาสั่นกลัวเขา แต่ตอนนี้เราต้องทำให้เขากลัวเราเราต้องไปโหวตโนนะครับจำไว้นะครับ เอาละ อันนี้คือส่งไปแสดงเจตจำนงถ้าปกติแต่ถ้าไม่ปกติ รัฐบาลยุบสภาชิงยุบสภาก่อนที่ไปจัดเลือกตั้งประชาชนก็ไปทำโหวตโนครับถึงแม้จะเลือกตั้งซ่อมก็โหวตโนมันต่อไปโหวตโนไม่มีสิ้นสุดพูดง่ายมันตายอย่างเดียวไอ้พวกไอ้การเมืองประเทศไทยเก่าๆที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ตายสิ้น หมดสภาพไปเลยนะครับต้องจัดการอย่างนั้นเลยนะครับทีนี้อันที่สามคือจัดตั้งองค์การ ตำบลมหาอำนาจก็คือหมู่บ้านมหาอำนาจนั่นเองเพราะหมู่บ้านจะต้องมารวมกันเป็นตำบลจะเรียกตำบลมหาอำนาจก็ได้หมู่บ้านมหาอำนาจก็ได้นะ แล้วก็ไปทำดีลตกลงต่างประเทศนะ เมื่อรวมกันแล้วเป็นองค์การหมู่บ้านมหาอำนาจ ก็ไปทำดีลตกลงต่างประเทศนะครับเป็นแบบนี้ เมื่อต่างประเทศเขาทำตกลงค้ำค้ำประกันก็จะได้เงินคนละสิบสองล้านบาทอยู่ตรงเนี้ย สิบสองล้านบาทจะได้อยู่ตรงไปทำดีลตกลงต่างประเทศ อันที่สี่นะฮะอันที่สี่ก็คือสั่งซื้อสินค้าในระบบทุนสมมาตรอ่าใครอยากขายสินค้าใครอยากร่วม อ่าเป็นสินค้าที่ดีและอยากร่วมสร้างประเทศด้วยเงี้ยก็มาเลยครับมาแสดงตัวแสดงตน สนับสนุนระบบระบอบใหม่นะครับก็จะขายสินค้าในระบบ ประชาชนต้องจ่ายก่อนอ่าแล้วสินค้าจะไปตามทีหลังนะครับ ทีนี้มาดูมาดูมาดูไอ้อภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่อันที่สี่อันนี้นะอันนี้อันนี้แรกสี่อันก็คืออันนี้ไงหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือติดธงส่งไปแสดงเจตจำนงจัดตั้งหมู่บ้านในตำบลแล้วสั่งสินค้าอันนี้คือสี่อันนะครับ อ่าส่วนสี่หลังนี่ก็คือนี่เป็นแพลตฟอร์มแล้วอันนี้เป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มที่หนึ่งเราจะใช้ระบบระบอบการปกครองธรรมาธิปไตย นะระบบและระบอบการปกครองธรรมาธิปไตยนะครับ ระบบใช้ระบบสี่ฐานอำนาจนะระบบใช้ระบบธรรมาธิปไตย อ่าความลับของมันคือต้องไปสร้างระบบก่อนจึงจะใช้จึงจะเกิดระบอบธรรมาธิปไตยขึ้นมาได้ต้องสร้างระบบก่อนนะฮะ ที่นี่ใช้ระบบสี่ฐานอำนาจ ดีกว่าระบบรัฐสภาระบบประธานาธิบดีและระบบกึ่งจบที่โลกใช้อยู่เราเป็นระบบที่สี่ของโลกประกาศตัวตัวเวทีโลกด้วยระบบนี้ นะด้วยสี่แพลตฟอร์มนี้ของประเทศไทยเนี่ยนะครับแพลตฟอร์มที่สองก็คือ ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยจะมีทุนคนละ สิบสองล้านสี่ถึงสิบสองล้านอันนี้เขียนตัวอย่างไว้สิบล้านเพื่อเข้าใจง่าย แล้วก็อันที่สามนี่ก็คือจะสร้างเมืองหลวงใหม่ เราจะมีเมืองห้าสไตล์ เราสร้างเมืองหลวงมาแต่ละสไตล์มีห้าเมืองก็จะเป็นสามสิบเมืองเพราะฉะนั้นจะสร้างเมืองสามสิบเมืองดังนั้นประเทศไทยจะเป็นประเทศที่สร้างเมืองใหม่ขึ้นมาสามสิบเมืองและจะเป็นประเทศส่งออกการสร้างเมืองโดยเราจะไปรับสร้างเมืองประเทศต่างๆที่เป็นสมาชิกด้วยกันแล้วก็จะสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ให้กับเขาเหมือนกันเพื่อสร้างระบบทุนการค้าแบบใหม่ไงฮะ ไปดูรายละเอียดท่านฟัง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 ผมอธิบายรับทราบข้อมูลไปก่อน ว่าสเกลใหญ่ๆมันมีรูปทรงหน้าตารูปร่าง มีสถาปัตยกรรมเป็นแบบนี้นะท่านฟังไปก่อน นะ ยังไม่ต้องเข้าใจไปเดี๋ยวไปจะไปดูคลิปลึกๆก็จะเข้าใจ พุทธนิกายคอสมิกอันนี้เราเป็นประเทศพุทธก็ต้องมีพุทธใหม่พุทธนิกายคอสมิกเป็นพุทธเพื่อการปกครองตนเอง ที่ประชาชนจะมาปกครองตนเองโดยใช้หลักศาสนาพุทธ ส่วนศาสนาอื่นก็อยู่ในนี้ได้เพราะศาสนาพุทธไม่ได้เป็น ศาสนาไปเบียดเบียนทำลายใครเป็นศาสนาที่ให้อิสระ ท่านก็ทราบอยู่แล้วพุทธไม่ได้เป็น ไม่ได้ไปทำใครมีแต่ศาสนาพุทธเนี่ยถูกศาสนาอื่นรังแกจน หายจนสูญสิ้นไปนะครับเออนะเพราะนั้นไม่ต้องศาสนาอื่นไม่ต้องกลัวศาสนาพุทธ มีแต่ศาสนาพุทธเนี่ยกลัวศาสนาอื่นดังนั้นท่านที่เป็นศาสนาอื่นไม่ต้องกลัว เออมีแต่ศาสนาพุทธเนี่ยกลัวพวกท่านนะครับเออเพราะศาสนาพุทธไม่ได้ไปทำร้ายใคร ทีนี้มาดูอภิปฏิวัติสิบบวกสิบ นี่คืออภิทศปฏิวัติสิบบวกสิบ สิบอันแรกก็คืออะไรสิบปฏิวัติประเทศไทยประเทศเราจะถูกปฏิวัติสิบเรื่องสิบอันหลังคืออะไรสิบอันหลังคือประชาชนทุกคนมีหน้าที่สิบภารกิจที่ต้องสนับสนุนการปฏิวัติสิบเรื่อง มันจึงเป็นสิบบวกสิบไงอันนี้ของประเทศอันนี้ของประชาชนประชาชนมาสนับสนุนประเทศประเทศก็จะกลายเป็นประเทศใหม่ เพราะฉะนั้นสิบบวกสิบมีอะไรก็นี่ไงฮะ อันที่หนึ่งทำการปฏิวัติประเทศแต่ละปฏิวัติจะได้เงินสนับสนุน ห้าล้านล้านบาทหรือไม่ก็หกล้านล้านบาทเอาคิดว่าห้าล้านบาทก็จะได้เข้าใจง่าย ห้าล้านล้านบาทนะครับเลขคำว่าล้านสองครั้งนะแล้วก็ห้าล้านล้านบาทนะครับ มือถือ ของท่านจะ กด บริหารประเทศด้วยระบอบธรรมาธิปไตยนี่คือระบบระบอบการปกครองใหม่ สองคนไทยตัวจริงจะได้ทุนสำรองคนละสิบล้านบาททุกคนจะได้ทุนสำรองนะไม่ ไม่เป็นคนจนอีกต่อไปแล้วมีเงินทุนทั้งสิบล้านบาทแล้วจะดูแลทุนสิบล้านสิบสองล้านบาทอย่างไรก็ไปดูรายละเอียด แล้วก็ไปทำการค้าในระบบทุนสมมาตรไม่ใช่ทุนนิยมนะ เราเป็นทุนแบบใหม่ทุนสมมาตรที่จะมาเกิดขึ้นในโลกใบนี้ประกาศเป็นยุค การปกครองแบบมนุษยธรรมซึ่งใช้ระบบทุนสมมาตร นะครับ อ่า ทีนี้ก็จะสร้างเมืองใหม่วิถีชีวิตใหม่ก็เหมือนกันก็จะมีการสร้างเมืองแล้วก็วิถีชีวิตใหม่ การทำงานก็ทำงานน้อยลง อย่างเงี้ยนะฮะมีวิถีชีวิตมีเดินทางแบบใหม่มันใหม่ไปก็ไปดูรายละเอียดนะเรียกว่าใหม่เลย นะ แล้วห้าเป็นการแสวงหาพลังงานไฟฟ้า แสวงหาน้ำแสวงหาพืชรักษาพืช แสวงหาอากาศที่ดีรักสร้างอากาศออกซิเจนที่ดีอย่างเงี้ยอันนี้จะมีภารกิจ ส่วนที่หกนี่ก็คือยุบทุกกระทรวงแล้วตั้งกระทรวงใหม่แล้วก็ ทิ้งกฎหมายเก่าแล้วก็เพิ่มกฎหมายใหม่อันนี้นะเป็นเรื่องที่ยุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ทั้งกระทรวงและกฎหมายนะครับเพราะเรามีกฎหมายโบราณเชยล้าหลังแล้วก็ต้องมีกฎหมายใหม่มารองรับที่จะเป็นชาติมหาอำนาจ ส่วนการเกษตรการอุตสาหกรรมก็จะเป็นแผนใหม่ในยุค เอ ไอ ก็เหมือนกันก็เตรียมต้อนรับเราก็จะเป็นชาติอุตสาหกรรมผลิต เหมือนเดิมนะอุตสาหเกษตรก็เจริญรุ่งเรืองเหมือนเดิมนะครับทั้งสองนั้นเลย ส่วนอันนี้กีฬาท่องเที่ยวการแพทย์อาหารอันนี้เป็นความบันเทิง entertainment ทั้งหมดนะครับ ส่วนสื่อที่จะให้องค์ความรู้ก็จะอยู่คู่กับพุทธนิกายคอสมิก เป็นพุทธที่ไม่มีพระมีแต่ฆราวาสธรรมเท่านั้นเองที่จะควบคุมดูแลเองนะครับเป็นพุทธบริษัทสามหรือสี่นั่นเอง ส่วนที่สิบนี่คือ New Thailand คือรวมประเทศเพื่อนบ้านลาวเขมรพม่าบางส่วนเป็นราชธานีใหม่ อันนี้เป็นเรื่องชำระประวัติศาสตร์นั่นเอง ที่จะสร้าง New Thailand ขึ้นมาใหม่ รวมสามประเทศนะฮะ นะ สิบสิบล้านบวกหน้าที่ บวกทศวรรษกิจประชาธรรมอ๋ออันนี้เทียบกับสิบ สิบ สิบล้านนั่น จริงๆปรับเป็นสิบสองล้านแล้ว อันนี้คือ สูตรนะฮะสองมาจากสองสูตรเนี้ย นะสูตรอภิ กับสูตรปฏิวัติสี่บวกสิบสูตรออกจากวงจรบาทกับสูตรสร้างชาติมหาอำนาจทำสองสูตรนี้ นะแล้วก็จะเป็นชาติมหาอำนาจ คราวนี้มาดูผังมรรคหนึ่ง ผังมรรคหนึ่งนะมรรคคือแนวทางเส้นทางที่เราจะต้องเดินไปเป็น ต้องขับเคลื่อนมัน ประเทศสยามเราเปลี่ยนการปกครองนะครับใหม่นะเพื่อที่จะ เป็นการปกครองใหม่โดยมีทหารและพลเรือน พลเรือนเผด็จการนะ แต่ว่าทำแล้วไม่ได้เป็นชาติประชาธิปไตยนะเนี่ย ตั้งแต่ยุคสยามนะไม่ได้เป็นนะ ตั้งแต่พศสองสี่เจ็ดห้า โดย ในยุคเจ้าของนครก็คือรห้าเป็นต้นมารห้ารหกรเจ็ด พอมาถึงรเจ็ดเนี่ยในปีสองสี่ห้าเนี่ยมันเกิดอย่างเงี้ยสยามมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ โดยทหารและพลเรือนเผด็จการพลเรือนเผด็จการก็ ลูกเจ้าลูกท่านหลายเธอนั่นแหละครับ พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยแทนที่เส้นที่มันจะพุ่งตรงไปอย่างนี้ นะครับมันกลับ ต่ำลง เหมือนลงใต้ถุนดินน่ะเข้าสู่ยุคมืดประเทศไทยเข้าสู่ยุคมืดเป็นเวลาเท่าไหร่แปดสิบแปดปี เนี่ยตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาถึง สองห้าหกสอง สองห้าหกสี่แล้วเนี่ย มันก็แปดสิบแปดปีจะเก้าสิบปีแล้วฮะ นะในช่วงเวลาที่เหลือนี่เราจะขึ้นแล้ว โดยมีรถแบบสอง มา พาขึ้นสู่นี้ยกระดับขึ้นมาเป็นการปกครองตนเอง อ่าและกลายเป็นชาติมหาอำนาจก็จะกลายเป็นการปกครองแบบ ประชาธิปไตยชั้นสูงซึ่งก็คือธรรมาธิปไตยอันเดียวกันนั่นเอง คือประชาธิปไตยนั้นมีชั้นสูงกับชั้นล่างเหตุที่มันเป็นชั้นสูงชั้นล่างมันต่างที่ระบบการค้าเพราะเราไม่ได้เป็นระบบทุนนิยมเนี่ยที่มันสามานมันจึงเป็นชั้นล่างเราเป็นระบบทุนสมมาตรมันจึงเป็นชั้นสูง นะ นะทุนเมตตาธรรมนะ มันก็เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงก็คือธรรมาธิปไตยอันเดียวกันนั่นแหละครับนะ ก็นี่แหละครับธง ธรรมาธิปไตยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้มนุษยธรรมคำสิทธิสมบูรณ์นี่คือระบอบที่เราจะใช้เป็นระบอบใหม่ชื่อ Absolute Humanity Regime เป็นระบบธรรมาธิปไตยนั่นเองที่พระพุทธเจ้าให้มาแล้วเป็นทางสายกลางในการปกครอง นะครับเริ่มเป็นสองนี่มันก็คือยกระดับเป็นการปกครองตนเองโดยประชาชนปกครองตนเองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นธงนะครับธงใหม่ธงชาติใหม่ลำดับต่อไปไปดูรายละเอียดกันว่าธงชาติใหม่ มีความหมายว่าอย่างไรครับ เอาละเส้นทางนี้เราได้เห็นแล้วว่าอ๋อพอถึงสองสี่เจ็ดห้าประเทศก็ดำดิ่งแล้วเห็นไหม ดำดิ่งมาเรื่อยเลย ดำดิ่งมาจนกระทั่งโอ้จะเก้าสิบปีแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแล้วต้องขึ้นแล้ว อ่า ต้องขึ้นเลยนะครับพุ่งขึ้นไปเลยนะครับเนี่ย นะไม่ควรจะเลยจากนี้แล้ว นะไอช่วงเปลี่ยนถ่ายนี่ที่นี่จะใช้เวลาสองปีแล้วปกครองด้วยระบบระบอบใหม่ไปอีกห้าปีก็คือหนึ่งสมัยสองสมัยก็คือสิบปีสิบปีก็จะเป็นชาติ ใหม่มาเลยนะมหาอำนาจใหม่เลยครับ ส่วนอันนี้ก็อันนี้อันนี้เป็นคือระยะเวลาที่ประกาศในแผ่นนี้มันเหลือเวลาอยู่ห้าเดือน นะ ด้วยขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนี่แหละจะ สร้างรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้นเพื่อการเปลี่ยนถ่าย นะฝึกหัดประชาชนใช้ระบบสี่ฐานอำนาจ ทีนี้เคสต่างๆของประเทศชาติบ้านเมืองเราจะเข้ามาสู่ระบบสี่ฐานอำนาจ ระบบสี่ฐานอำนาจท่านจะเห็นแล้วว่าบริหารประเทศอย่างไรฝึกหัดใช้ระบบสี่ฐานอำนาจนั่นเองบริหารประเทศ นะครับโดยมีสภานะฮะเมื่อ เมื่อทำไปสองปีก็จะสถาปนาระบบระบอบใหม่นะครับ ด้วยขบวนเรือพระจักรตาทางชลมาศเพราะพระมหากษัตริย์ต้อง เดินทางจาก ท้ายวังมาที่เกียรติกายมาที่รัฐสภาใหม่นี่เองทำการฉลองสิบวันสิบคืน นะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนมันเป็นประชาประชาชนล่างก็คือนี่ไง จิตใจต่ำทรามเอากำไรผูกขาดคือพวกทุนนิยมพวก capitalism อ่ะ อ่ามันคือปัจจุบันนี้เองเราไม่เอาเราไม่ใช้เนี่ยคือหมาย ผิดไม่เอาไม่ใช้ เรายกระดับขึ้นมากลายเป็นอันนี้มาใช้ประชาธิปไตยสูงนะครับเอาละหวังว่าคงจะแผงผังนี้ละอ๋อเหลือตรงนี้ จำไว้ว่าความลับของการใช้มรรค ท่านต้องทำมรรคหนึ่งให้แจ้งก่อน ทำมรรคหนึ่งให้แจ้งแล้วมรรคทั้งเจ็ดตามมารับใช้เองนะครับ นี่คือสูตรความลับที่ท่านไม่รู้ ทำมรรคเดียวให้แจ้งอ่ะไอ้ที่ทั้งเจ็ดจะตามมาเองมันไม่ใช่ปัญหาครับมรรคหนึ่งนะครับ อันนี้ของผู้ที่กายคอสมิกจะทำมรรคหนึ่งให้แจ้งเป็นวิสัยทัศน์ ถึง goal ถึงเป้าหมาย และมรรคทั้งเจ็ดจะตามมาอัตโนมัติเองมารับใช้เอง ซึ่งมันก็คือมรรคสองมรรคสามมรรคสี่มรรคสองคืออะไรคิด คิดพูดทำเลี้ยงชีพชอบเพียรมีสติสมาธิอันเนี้ยมันเป็นมรรคสองถึงแปดเจ็ดมรรคเนี่ยจะตามมารับใช้เองขอทำมรรคหนึ่งให้แจ้งก่อนนะมรรคหนึ่งให้แจ้งนะครับ มรรคหนึ่งคือวิสัยทัศน์นั่นเองนะครับทำให้ ทะลุปรุโปร่งทำให้แจ้งคือมองเห็นเนี่ยต้นน้ำถึงปลาย ทางเลยนะครับ ทีนี้มรรคสองเนี่ยมันก็ต้องคิดใช่ไหมคิดมีแผนมี step ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยยุทธศาสตร์ยุทธวิธี แล้วก็มรรคสามนี่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยผมกำลังทำหน้าที่มรรคสามอยู่พูดอธิบายอยู่เนี่ย แล้วต้องไปจัดอีเวนต์แล้วประกาศจุดยืนแสดงจุดยืนกันต่างๆมีกิจกรรมทำ มรรคสี่จัดตั้งกลุ่มตำบลต่างๆก็จัดตั้งกลุ่มเสียภายในตำบลตัวเองนะครับ เลี้ยงชีพชอบก็คือขายขายสินค้าไปด้วยในระบบระบอบใหม่เพื่อ ขายการลายแทงของพระเจ้าตากสองเพื่อจะเห็นเส้นทางการกู้ชาติว่าทำอย่างไร นะครับ เพียรเพียรศึกษาผังลายแทงเข้าใจเพื่อจะปกครองชาติด้วยตนเอง สติก็คอยเตือนว่าได้ทำข้อหนึ่งถึงข้อหกหรือยังถ้ามันหย่อนไปก็ปรับให้มันล้ำหน้าไว้เสมอ ส่วนข้อแปดมีสมาธิก็เกิดความแน่วแน่มั่นคง ทำข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด ทำข้อหนึ่งข้อหกต่อด้วยข้อเจ็ดไม่หย่อน มีความมั่นคงอย่างเป็นสมาธิมันก็จะมีความถึงพร้อมมันพร้อมที่จะไปเกิดไปเป็น มันก็จะเข้าสู่โกโดยอัตโนมัติเลย นี่คือ มรรค ทำมรรคหนึ่งให้แจ้งก่อนแล้วมรรคทั้งเจ็ดมันตามมาเองมันมันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะขอแต่ขอทำมรรคหนึ่งให้แจ้งก่อนนะครับ